เรื่องของสังคมตอนนี้ที่ทางกระทรวงเขาออกมาพูดเรามองยังไงบ้าง
ก็ตกใจค่ะ แล้วก็ยอมรับว่า ว่า ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวในชีวิตที่มีข่าวเฉามาเรื่องหนุ่มๆนี้ไม่เสียใจเท่าเรื่องนี้นะ <laughs> อันนี้ต้องบอกก่อนเลย แล้วก็รู้สึกว่า ก็เสียใจค่ะ เสียใจที่ที่ ในมุมของตัวเราเองเนี่ย เรารู้สึกว่าเราพิสูจน์ตัวเองกับผลงานมา มามากพอพอสมควร แล้วก็ไม่ได้มีข่าวเฉาในเรื่องของของการทำงาน หรือว่าในมุมที่ไม่ดีมามาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะคะ แล้วก็มาวันนี้ก็มาเจอก็ก็แอบตกใจเหมือนกัน แล้วก็ ก็ ก็ไม่คิดว่าว่าว่าจะเกิดขึ้นกับเราอีก แล้วทำไมต้องเป็นใบเตย เอ อาร์ เอ อาร์ ก็เป็นใบเตย แต่ว่าต้องขอบคุณมากค่ะที่ที่อ่ะส่วนหนึ่งแหละเราก็เราก็รู้สึกดีใจที่เขายังนึกถึง เขายังสนใจ แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นจะดีหรือไม่ดีก็เป็นใบเตยคนแรกเสมอ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณสวทก่อนเลยนะคะ
ครับกับคำพูดที่บอกว่าเราทำให้วงการลูกทุ่งเสื่อมเสีย
วงการลูกทุ่งเสื่อม
ยังไงครับ
ค่ะ อันนี้ความจริงได้ยินมาตั้งแต่เริ่มในการเป็นนักร้องลูกทุ่งที่ใส่สั้นละ แต่ความจริงคำที่ที่ค่อนข้างเสียใจมากๆก็คือว่าใช้เราใช้เรือนร่าง ใช้ท่าเต้น เป็นการเขาเรียกว่าทำให้ตัวเองโด่งดัง ซึ่งอันนี้ตกใจมากว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงคิดกับเราในมุมอย่างนั้น แต่ว่าอะ พอได้มานั่งทำความเข้าใจพอสมควรแล้ว เรารู้สึกว่าอ๋อคือ ทุกคนที่ได้กล่าวหาคนที่ได้กล่าวหาได้พูดคำพูดตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาอยู่ในส่วนของสวทซึ่งควบคุมดูแลของวัฒนธรรม เขาก็เลยต้องต้องซีเรียสกับตรงนี้มากกว่าเราที่เป็นคนสร้างสรรค์ผลงาน อันนี้ก็ก็ไม่ผิดนะคะ ไม่มีฝ่ายไหนผิดและฝ่ายไหนถูก แต่เพียงแต่ว่าในมุมมองของใบเตยก็ก็เราก็รู้สึกว่าสำหรับเราเราก็ดูเป็นคำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงมาก ถ้าในมุมของสาวลูกทุ่งที่ที่เรารู้สึกว่าณวันนี้เรามีหน้าที่อย่างเดียวของเราคือสร้างความสุขสร้างเสียงเพลงให้กับแฟนเพลง แล้วเราสิ่งที่เราทำใบเตยไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเลยใบเตยไม่ได้ไม่ได้เป็นคนไม่ดีเลยสำหรับสังคม ถ้าในเรื่องของการแต่งตัวและท่าเต้นที่เขาได้กล่าวหามานะคะ ก็ก็ก็อยากจะบอกว่า ความจริงเราก็ก็ ตัวใบเตยเองด้วยที่ส่วนหนึ่งเราเรามีความเป็นตัวตนตรงนี้ แล้วถ้ามันเข้าไปเขาเรียกว่าก้าวก่ายทำให้วัฒนธรรม ของความเป็นลูกทุ่งดูแย่ลงอันนี้ต้องต้องกราบขออภัย ไปจริงๆ แล้วก็แล้วก็บอกว่าไม่ได้มีความตั้งใจตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้ว แต่เพียงแค่ณวันนี้ แนวทางของใบเตย character แนวทางเรื่องของวงการเพลงของใบเตยณวันนี้มันเป็นลูกทุ่งสมัยใหม่ มันเป็นปีของเขาเรียกว่าอาเซียน มันเป็นปีของของ ยุคสมัยที่ใบเตยอยู่ณวันนี้ เขาชื่นชอบตลาดผู้บริโภคต้องการแนวนี้เราก็เลยเป็นแนวนี้ค่ะ
ครับผมพอเขาว่าอย่างนี้จะปรับเปลี่ยนอะไรยังไงของเราไหมครับในมุมของเรา
อ่ะหลังจากมีข่าวนี้เราจะมีการปรับเปลี่ยนไหมอะไรอย่างนี้
ปรับเปลี่ยนไหม ในเรื่องของด้านการทำงานด้านด้านเขาเรียกว่าการสื่อสารในการร้องเพลง character ในการร้องเพลงอันนี้อันนี้ ใบเตยขออนุญาตคงยังคงเป็นตัวตนของใบเตยอยู่เสมอแล้วก็แต่ จะบอกว่าทุกอย่างที่เราได้ทำเนี่ยทั้งค่ายและทุกอย่างว่าจะเป็นพี่เนนหรือว่าอาสยาม อาร์ เอส เขาสอนเราเสมอว่าให้ทำทุกอย่างที่เป็นตัวตนของเราแต่ทุกอย่างต้องถูกตามกาลเทศะซึ่งตัวใบเตยเองไปวัดไปทำงานในวัดไปร้องเพลงในวัดใบเตยไม่ได้ใส่สั้นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ ไปโชว์ไปเป็นตัวแทนโชว์ร้องเพลงในต่างแดนเราก็ใส่ชุดไทยค่ะซึ่งแต่อันเนี้ยสวทคงไม่ได้มองและเล็งเห็นถึงภาพกว้างๆในวันที่เราทำงานหลากหลายในชีวิตมันก็เลยเขามองแค่แน่นอกแน่นอกท่าเต้นแล้วก็ ชุดสั้นเสมอหูของเราซึ่งซึ่งอันนี้ใบเตยอยากให้เปิดใจกว้างๆลองไปดูการทำงานของใบเตยในทุกๆวันการทำงานในหลายๆแนวในหลากหลายพื้นที่ที่เราได้ได้ไปยืนได้เราที่เราได้ไปมอบความสุขซึ่งซึ่งมันแตกต่างทุกวันแล้วก็ใบเตยก็แต่งตัวตามกาลเทศะจริงๆค่ะ
ในส่วนของผู้บริหารล่ะคะ
ค่ะ
ครับ
พอเกิดทางทางสวทก็ติมาอย่างนี้
ตัวทออกมา
ครับ
เราจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าวางกลยุทธ์ใหม่ไหมหรือว่ายังจะคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิม
คือก่อนที่จะปรับเปลี่ยนเนี่ยผมก็ต้องชี้แจงก่อนนะฮะว่าทุกอย่างที่ทางค่ายเพลงได้คิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะเรามีหลักการชัดเจนนะฮะว่าอย่างค่ายเพลงของเราเนี่ยเป็นค่ายเพลงที่มีแนวทางของเพลงหลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งเสริมวัฒนธรรมนี่เราก็มีนักร้องหลายหลายเบอร์ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงเพื่อชีวิตเพลงอะไรลูกทุ่งป๊อปลูกทุ่งร็อกอะไรอย่างเงี้ยเรามีหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างของใบเตยนี่ก็เป็นทางเลือกนะฮะเพราะเราเนี่ยเป็นเป็นบริษัทใหญ่นะฮะเรามีนักร้องเยอะเรามีทางเลือกให้ท่านผู้ฟังเนี่ยได้เลือกเยอะ ทางนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งเพียงแต่ว่าทางเลือกนี้ณปัจจุบันคนเลือกเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่เพ่งเล็งนะฮะ ผมถึงบอกว่าเรื่องการปรับเปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย หลักการทำงานของเราเนี่ยเราดูเราดูเราเราถือว่างานของเรานี่เป็นศิลปะแขนงหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีกรอบที่ชัดเจนนะฮะมันก็อยู่ที่ว่ามันเหมาะสมไหมที่เราจะปรับเปลี่ยนนะถ้ามันถ้าเรามองว่ามันอยู่ที่ในจุดที่เหมาะสมเนี่ยเราก็อาจจะยังคงไว้นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องประเมินเป็นชุดๆไปครับ
อย่างตอนนี้คิดว่าเหมาะสมไหมครับ
ณตอนนี้ผมว่านักกลุ่มเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับแล้วก็แนวเพลงต่างๆผมก็อยู่ในจุดที่เหมาะสมนะครับอยู่ในจุดที่เหมาะสม
แสดงว่าอาจจะยังไม่ปรับเปลี่ยนใบเตยเป็นชุดนั้นหรือ
ปรับเปลี่ยนเนี่ยคือผมมองว่าถ้าเกิดจะปรับเปลี่ยนอยู่ที่กาลเทศะในแต่ละงานในแต่ละพื้นที่นะฮะไม่ได้หมายความว่าต้องใส่ชุดนี้ไปทุกที่นะฮะนะฮะถ้าเราไปงานไปต่างๆก็ต้องปรับเปลี่ยนครับ
ครับแสดง
เหมือนบางที อ่าคำร้องเนื้อร้องแล้วมันบวกกับท่ามันต้องยิ่งส่งเสริมกันไปหลายคนก็ติงตรงเนี้ย
ครับ คือเราอย่าเอาปัญหาอื่นๆมาเป็นภาระของเพลงนะผมผมมองว่าเพลงเนี่ยนะฮะหน้าที่ของมันคือทำให้คนมีความสุขและผมก็เชื่อว่าเพลงนี้ทำให้คนมีความสุขเยอะแยะเลยครับนะ
เราจะมีชี้แจงในจุดของ
คือมีอ่ามีใบจากทางสวทมา
ตรง
อ๋อยังไม่มีครับ
ยังไม่มี
คือผมก็เข้าใจท่านนะฮะว่าพอดีท่านไปในงานเนี่ยนะครับแล้วก็มีคน ท่านท่านก็ไปกล่าวสุนทราพจน์ในเรื่องของการประกวดร้องเพลงก็เข้าใจว่างานนั้นเป็นการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งแท้ๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็คงจะให้ข้อคิดกับนักร้องรุ่นใหม่ๆนะครับว่าก็ดีแล้วที่ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมนะครับแล้วแล้วก็ยกตัวอย่างขึ้นมาว่าอะไรต่างๆพอดีตัวอย่างมันมาพาดพิงถึงน้องใบเตยเขานะแต่เจตนาของท่านนะผมคิดว่าเป็นเจตนาดีนะครับเจตนาดีครับครับ
ครับกับประเด็นหนึ่งของที่ศิลปินแห่งชาตินะเขาออกมาพูดว่าทางค่ายเหมือนแบบจับนักร้องให้มาขายแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับมันมันไปพุ่งประเด็นมาที่เรา
ครับ อ๋อครับ ก็ก็ ผมเคยพูดไปแล้วครับผมเคยถามไปแล้วนะฮะว่าค่ายไหนนะฮะเพราะว่าค่ายนี้ไม่มีนะครับค่ายนี้นะฮะบอกอย่างเดียวนะฮะว่าแต่งตัวนี้ต้องถูกกาลเทศะ
ครับ
นะครับก็ย่องยอมรับนะครับว่าบางครั้งก็อาจนักร้องผมร้อยคนนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะมีนักร้องบางคนไปงานเราก็ดูแลไม่ทั่วถึงอาจจะมีบ้างนะที่ขาดขาดเกินเกินนะฮะแต่ว่าเราก็เรียกมาตักเตือนนะครับแต่ว่าประเด็นของเราก็คือต้องถูกกาลเทศะในงานที่ไป นะครับไม่จำเป็นว่าต้องไปใส่ชุดคอนเซ็ปต์ตลอดนะฮะอย่างเนี้ย อย่างชุดใบเตยเนี่ยกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเขาเป็นกลุ่มคนฟังเพลงเร็วๆนะฮะกลุ่มเต้นกลุ่มแดนซ์บางครั้งงานเขาส่วนใหญ่ก็อยู่ในในผับบ้างในอะไรบ้างนะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นคอนเซ็ปต์ของเขานะฮะแต่ถ้าไปงานอะไรที่มันงานผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องเปลี่ยนนะจะไปใส่แบบนี้ก็ไม่เหมาะสมครับ
แล้วมองไงคะในแบบเป็นตัวอย่างในทางลบอะไรเงี้ยค่ะหลายคนมองแบบไปทำเพื่อเรียนพฤติเลียนแบบพฤติกรรมที่ไม่ดีอะไร
ค่ะ ที่เขายกตัวอย่าง
ผมว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นพฤติกรรมของแต่ละคนนะฮะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผมว่าเป็นเป็นมุมมองของแต่ละคนว่าจะจับแบบไหนจะจับจะจับมุมมองไหนไปเป็นประเด็นนะจริงๆแล้วเนี่ยน้องใบเตยเขาก็เป็นน้องใบเตยอยู่นี่แหละนะฮะถ้าคนมองในทางลบเนี่ยมันก็เหมือนเขาลบอยู่ตลอดเวลาถ้ามองในแง่ดีของเขาที่เขามีอยู่เยอะแยะมันเขาก็เป็นบวกเขาก็เป็นคนที่ดีเป็นคนที่สังคมน่ายกย่องนะครับสำหรับคนที่เอาท่าเต้นไปเลียนแบบเนี่ยนะฮะก็อยู่ที่พฤติกรรมของคนคนนั้นคนที่เขาเลียนแบบด้วยความสนุกสนานนะฮะเป็นท่าที่ได้รับความนิยมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะแต่ถ้าเอาไปแล้วมันเลยเถิดเป็นเรื่องของลามกอนาจารต่างๆเราก็ไม่ได้เห็นด้วยนะฮะจะเห็นว่าข่าวที่ผ่านมาเราก็ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับในการตรวจสอบดูแลครับ
จากกรณีเนี้ยค่ะ
คือ
มีตอนนี้มีกระแสมาว่าชุดที่น้องใส่ขึ้นเวทีมันคือชุดว่ายน้ำ
ครับ ครับ
มันไม่ใช่ชุดที่สำหรับที่จะ ใส่ มันไม่ใช่ชุด
เป็น on stage
ทั่วไป
ครับ
ใช่ คือมันคือชุดว่ายน้ำ
ก็ต้อง ต้องดูว่าใครวิจารณ์ไง <laughs> มันมีทั้งคนชอบคนไม่ชอบนะฮะและไอ้ชุดที่ใส่ขึ้นเวทีเนี่ยก็ต้องถามว่าเวทีไหนนะฮะเพราะว่ามันมีหลายเวทีนะฮะ เวทีที่สมมติว่าถ้าเกิดน้องเขาไปเล่นในในในงานจ้างที่เป็นงานกลางคืนนะงานตามร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีบ้างอาจจะมีบ้างนะฮะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เขาที่เขาอยากจะชมแบบเนี้ยนะคือเราก็ไม่ได้มองว่าเราถูกหรือเขาผิดนะฮะแต่แต่ว่ามันเป็นมันเป็นงานนะฮะที่เราต้องคำนึงกลุ่มเป้าหมายของเราด้วยนะฮะแล้วก็เป็นงานปิด นะเราไม่ได้ออกสื่ออะไรแบบนี้
ค่ะ
เตยว่ายังไงบ้างคะที่เขามองว่าเราใส่ใส่ชุดว่ายน้ำมากกว่าที่จะเป็นชุดที่สำหรับร้องเพลง
ครับ
<laughs> ก็ ส่วนหนึ่งยอมรับว่าว่าเขาเรียกว่าสไตล์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆสำหรับชุดนี้มันเป็นงานดีไซน์ที่ที่ คือณวันนี้ถ้าใบเตยใส่ยาวอะหน้าเวทีหนูโดนด่านะคะเพราะว่าไปทุกงานเนี่ย ทุกคน request มาหมดว่าขอชุดนี้ขอชุดถ้าไม่สั้นเสมอหูอย่าเรียกหนูว่าใบเตย เขาเห็นเราจากชุดนี้ทุกเวทีคนจำเราได้เพราะเราใส่ชุดนี้ใบเตยใบเตยค่อนข้างที่จะนับถือภาพเขาเรียกว่า image เราชัดเจนในความเป็นตรงนี้ค่ะแล้วก็แล้วก็ส่วนหนึ่งเลยก็ไม่อยาก ในใจอยากให้มองว่ามันเซ็กซี่แต่ไม่อยากให้มองว่าโป๊ว่าวิวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าณวันที่เราใส่ใส่เต้นในมิวสิกวิดีโอเนี่ยทุกคนชอบถ้าคุณไม่ชอบจริงๆคุณไม่ดูถึงสามสิบหกล้านวิวซึ่งใบเตยต้องขอบคุณเพลงนี้ที่ทำให้ก่อนอื่นเลยต้องต้องบอกก่อนเลยว่าคนชื่นชอบเราจาก ผลงานอื่นๆมากกว่ามากกว่าเขาเรียกว่า คือในเรื่องของเพลงนี้ทำให้จากคนเกลียดเรากลายเป็นคนรักเรามากขึ้นอันนี้ก็ก็อยากให้ให้เห็นว่าเราเรารักเราแบบนี้ตลอดไปเพราะว่าโตไปกว่านี้ใบเตยก็คงไม่มีโอกาสได้ย้อนกลับมาใส่สั้นเท่านี้อีกแล้วอันนี้ต้องบอกตรงนี้แล้วก็ขอพูดเรื่องนึงว่า ในเรื่องท่าเต้นการลอกเลียนแบบอันนี้ไม่อยากให้ว่าใครหรือว่าแฟนเพลงของใบเตยที่ที่ก๊อปปี้มาหรือว่า cover เรามาทั้งหมดเพราะว่าทุกคนต่างมีวิจารณญาณต่างกันเราเต้นเราใส่ใส่ชุดสั้นเสมอหูเต้นเราเต้นท่าแน่นอกทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนได้ดูทุกคนแต่ทุกคนจะเอาไปเต้นแนวไหนในในการ cover ใน YouTube แตกต่างกันทั้งหมดค่ะอันนี้เป็นเป็นเรื่องของวิจารณญาณใบเตยและบริษัทไม่ได้มีเจตนาเขาเรียกว่าทำตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับทุกคนได้เห็นอยู่แล้วแล้วก็ อยากให้ฝากตรงนี้ด้วยละกันว่าว่าก็ ทุกคนละค่ะความจริงดีใจกับทุก cover ที่ที่ได้ cover เพลงของเรามาเพราะใบเตยรู้สึกว่าณวันนี้ เพลงของเราเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีผลต่อความรู้สึกมีผลต่อจิตใจกับแฟนเพลงทุกคนเลยก็อยากให้ทำทุกอย่างในทางที่ถูกต้องเพราะว่าเอาจริงแล้วเราไม่อยากให้หน่วยงานไหนมาว่ามากล่าวถึงบริษัทมากล่าวถึงชื่อเราโดยที่ บางสิ่งบางอย่างเรื่องราวมันมาจากมันมาจากความมีความสุขความแฮปปี้ของแฟนเพลงทั่วประเทศแล้วก็ทั้งโลกเลยนะคะ
แต่สั้นเสมอหูต่อไปใช่ไหมครับ
ยังสั้นอยู่ค่ะ
จะมีไหมสักชุดหนึ่งคอเต่าเกงยีน
ว่า ความจริงอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องถามผมนะเป็นคนว่าเทพนะฮะ
มีสักชุดไหมคะแบบ
มีฮะมีฮะไม่ไม่มีปัญหาเพราะว่าอย่างที่บอกฮะอย่างน้องบลูเบอรี่นะฮะ
ค่ะ
ชุดนี้ก็ร้องลูกทุ่งแท้ๆนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าศิลปะมันไม่มีกรอบนะฮะตรงนี้เราต้องเราต้องยืดหยุ่นได้ด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าเราอย่าเราอย่ามองว่าหน้าที่ของเพลงเนี่ยต้องต้องตอบโจทย์ในเรื่องของ สิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่ต้องการเท่านั้นอ่ะจริงๆแล้วแบบหน้าที่ของเพลงมันคือทำให้ทุกคนสบายใจคือถ้าฟังแล้วคุณรู้สึกดีขึ้นรู้สึกสบายใจผมว่าเพลงมันทำหน้าที่ได้สมบูรณ์เหมือนกันครับ
เตยอยากบอกอะไรถึงผู้ใหญ่ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมไหมครับที่เอามาติเตียน
คือ
ก็ก็ต้อง ขอบคุณมากๆ แล้วก็ต้องต้องขอโทษด้วยถ้าถ้าศิลปินลูกทุ่งสาวสั้นเสมอคนนี้ได้ได้ไปเขาเรียกว่า ทำให้หลายๆอย่างมีผลกระทบกระเทือนถึงวัฒนธรรม แล้วก็ประเพณีของไทย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ใบเตยและบริษัทไม่มีความตั้งใจและเจตนาที่จะทำทุกอย่างให้ออกมาเป็นเป็น เป็นสื่อเป็นเพลงเป็นภาพที่มันไม่ดี แล้วก็ทั้งต่อสังคมแล้วก็ต่อทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับความเป็นไทยนะคะ เราทำทุกอย่างเพื่อ ตอบแทนผู้บริโภค ถ้าผู้บริโภคคนฟังเพลงชอบ คนทั่วประเทศชอบ คนทั้งโลกต่างประเทศชื่นชม อันนี้คือคือความภูมิใจของเรามากที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้าปรับได้อัลบั้มต่อไปใบเตยอายุ สามสิบ สามสิบห้า คงไม่มาใส่สั้นเสมอหูอย่างนี้แล้วล่ะค่ะ ก็คงจะจะปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยและตามวัยวุฒิและคุณวุฒิค่ะ